สวัสดีครับเด็กๆครับ วันนี้พี่วาจะมาติวความถนัดแพทย์พาร์ทเชาวน์ให้ครับ ขอย้ำว่าเป็นพาร์ทเชาวน์นะ เฉพาะพาร์ทเชาวน์นะครับ เป็นซีรีส์นี้เลย Medical Aptitude นะครับ Test นะ เป็นซีรีส์นี้เลย พี่วาจะทำเฉลยวันละข้อวันละข้อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าไม่สะดวกพี่อาจจะไม่ได้ลงทุกวันก็ลองติดตามกันในกด Subscribe ติดตามกันไว้แล้วกันเนาะ อ่ะไปดูกันครับ ในวันนี้ข้อแรกครับ EP 1 ครับ คือข้อที่ 1 ครับ เป็นอะไรไปดูกันเลย ในวันนี้นะครับเป็นโจทย์เรื่องคนทำงานครับ ค่อนข้างท็อปฮิตเลยนะครับ ในความถนัดแพทย์พาร์ทเชาวน์นะ วนเวียนมาออกอยู่เรื่อยๆเนาะอยู่ใน part คณิตมต้นนะครับเขาบอกว่าเด็กคนเดียวทำงานเสร็จในเวลา 6 วันนะครับชายชรา 1 คนนะครับ หรือคนชรา 1 คนเนี่ยทำงานชิ้นเดียวกันเสร็จในเวลา 30 วัน ถ้าเด็กและคนชราช่วยกันทำงานชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นเดียวกันเนี่ยนะครับ จะเสร็จภายในเวลากี่วัน ทำได้ไหมเอ่ย เราก็คิดง่ายๆได้อย่างหนึ่งว่าเด็ก1คนใช้ 6 วัน เด็กคนเดียวยังใช้ 6 วันเลยแค่ 6 วันเอง แต่พอเด็กกับคนชราช่วยกันทำงานมันก็ต้องใช้เวลามากขึ้นหรือน้อยลงลูก น้อยลงถูกไหมงั้นมันต้องน้อยลงกว่า 6 วันแน่นอน แต่ว่าบังเอิญตัวเลือกน้อยกว่า 6 วันหมดเลย เราเลยตัดช้อยไม่ได้นะครับ ทีนี้จะทำยังไง โจทย์เรื่องคนทำงานทำได้หลากหลายรูปแบบ แต่พี่บอยแนะนำ ทำง่ายๆดังต่อไปนี้ครับ เราไปเทียบบัญญัติยางกันง่ายๆเลย ขั้นแรกครับ เด็กและคนชราช่วยกันทำงานใช้เวลากี่วันไม่ทราบ พี่บอยตั้งเป็นตัวแปรครับ สมมุติให้เป็น x1 ทันพี่บอยไหมครับ เด็กและคนชราช่วยกันทำงานเนี่ยนะ สมมุติให้ใช้เวลา x1 จะเสร็จ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้คืออะไร เรามาตีความโจทย์ครับ เด็กคนเดียวทำงานเสร็จใช้เวลา 6 วัน ประโยคนี้หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเด็ก1คนนะครับจะทำงาน 1 ชิ้นใช้เวลา 6 วัน พี่บอยก็เลยตีความขยายเพิ่มให้ว่าคำว่าทำงานเสร็จก็คือได้งาน 1 ชิ้น ไม่ว่างานนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม จะสร้างบ่งสร้างบ้าน ทาสีหรืออะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้บอก ก็ถือว่าได้งาน 1 ชิ้น เราก็สามารถไปเทียบบัญญัติยางธรรมดาได้แล้วว่า ฟังพี่บอยดีๆนะ เด็ก 1 คนทำงาน 6 วัน ได้งาน 1 ชิ้น ทันพี่บอยไหม เด็กทำงาน 6 วันเนี่ยนะครับ 1 คนเนี่ยนะทำงาน 6 วันจะได้ 1 ชิ้น แต่เดี๋ยวเด็กเนี่ยจะต้องทำกี่วันครับ เด็กจะต้องทำ x1 ทันพี่บอยไหมครับ เด็กจะต้องทำ x1 เพราะเราสมมุติให้เด็กและคนชราช่วยกันทำไปทั้งหมด x1 งั้นเราก็เลยเทียบว่าเด็ก 6 คน โทษครับ เด็ก 1 คนทำงาน 6 วันเนี่ยนะ ได้ 1 ชิ้น งั้นถ้าเด็กทำงาน x1 ก็จะได้งาน เทียบบัญญัติยางธรรมดาก็เป็น x คูณ 1 หารด้วย 6 ทันพี่บอยไหม ทันพี่บอยไหม และในทำนองเดียวกันนะครับ นี่นะหลอกมาได้เป็น x ส่วน 6 นะ x คูณ 1 หารด้วย 6 ในทำนองเดียวกันคนชราก็เทียบแบบเดียวกันเลย คนชราเนี่ยทำงานเสร็จเนี่ยใช้เวลา 30 วันจะได้งาน 1 ชิ้น เด็กๆก็น่าจะเทียบได้แล้วว่าเหมือนกันเด๊ะๆเลย คนชรา 30 นะครับ 30 วันได้งาน 1 ชิ้น แต่สุดท้ายคนชราจะทำกี่วันครับ x 1ทันพี่บอยไหมครับเพราะว่าเด็กกับคนชราทำพร้อมๆกันงั้นใช้เวลา x 1เราก็จะเทียบสัดส่วนงานที่เด็กกับคนชราทำได้งั้นคนชราก็ทำงาน x 1จะได้งาน x คูณ1หารด้วย30ซึ่ง x คูณ1ได้ x หารด้วย30ก็เป็น x ส่วน30ทันพี่บอยไหม งั้นตรงนี้ออกมาก็จะได้ว่าถ้าเขียนหน่วยนะเด็กเนี่ยทำงาน x1 จะได้ x ส่วน6ชิ้นส่วนคนชราทำงาน x1 ก็จะได้ x ส่วน30ชิ้น ทันพี่บอยไหมครับสุดท้ายเขาบอกเขาช่วยกันทำงานจนเสร็จ คำว่าทำงานจนเสร็จก็คือได้งานกี่ชิ้นลูก1ชิ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปตั้งสมการได้เลยว่าเด็ก บวกคนชราพี่บอยขอเขียนย่อๆนะจะได้งาน1ชิ้น ทันพี่บอยไหมครับเด็กบวกคนชราจะได้งาน1ชิ้น แล้วก็จบเลยครับพี่บอยขอลบทั้งหมดก่อนเลยนะยังไงพวกหนูเรียนเป็นออนไลน์อยู่แล้วพี่บอยลงไว้ให้ทาง Facebook และ YouTube นะเพราะฉะนั้นเราจดย้อนหลังได้นะครับงั้นเด็กกับคนชราจะได้งานทั้งหมด1ชิ้นงานที่เด็กทำนะครับงานที่เด็กทำไป x1 จะได้เป็น x ส่วน6งานที่คนชราทำจะได้เป็น x ส่วน30จับ2ส่วนมาบวกกันเท่ากับ1ชิ้นที่เหลือจบแล้วครับแค่แก้สมการ ทันด้วยไหมที่เหลือแค่แก้สมการงั้นเราหาคอรนอเป็น30 6ก็ต้องคูณอีก5กลายเป็น 5x นะครับส่วนตัวนี้ไม่ต้องคูณเพราะเป็น30อยู่แล้ว 5x บวก x ก็เป็น 6x ส่วน30 6ตัด30ได้5ย้าย5จากหารไปคูณก็ได้เป็น x เท่ากับ5คำตอบก็คือถ้าทั้งคู่ช่วยกันทำจะใช้เวลาทั้งหมด5วันนั่นเองหลายคนอาจจะบอกพี่บอยทำอย่างนี้มันจะทันเหรอในห้องสอบ ความถนัดแพทย์ข้อหนึ่งมันแค่ประมาณนาทีครึ่งเองนะครับ พี่บอยจะบอกว่าเด็กๆดูนะอยู่ในห้องสอบพี่บอยก็ไม่เขียนเต็มเวอร์ชันอย่างนี้หรอกเขียนเต็มเวอร์ชันอย่างเงี้ยเขียนเพื่ออธิบายลูกแต่เวลาพี่บอยทำในห้องสอบพี่บอยก็จะเขียนอย่างนี้ เด็ก6คนนึกภาพตามพี่บอยนะเขียนย่อๆเด็ก6นะครับเด็ก6วันนะได้งาน1ชิ้น แล้วเราก็ย่อไงครับ x ได้เท่าไหร่เราก็รู้อยู่แล้วว่า x คูณ1ส่วน6ทันพี่บอยไหมมันแป๊บเดียวเองและในทำนองเดียวกันถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะรู้ว่าอ๋อเด็กได้ x ส่วน6และเดี๋ยวคนชรามันก็หลักการเดียวกันก็แก้ตรงนี้เป็น30ถูกไหมเป็นคนชรา30วันได้1ชิ้น x ก็ได้เป็น x ส่วน30ทันพี่บอยไหมครับแล้วมันก็จะแป๊บเดียวเองหมายความว่าตอนอยู่ในห้องสอบพวกหนูสามารถย่อคำพูดได้ไม่ได้ต้องมาเขียนเต็มเวอร์ชั่นแบบนี้ ทันพี่บอยไหมขืนเขียนเต็มเวอร์ชันแบบนี้ทำข้อสอบไม่ทันแน่ลูกอันนี้พี่บอยเขียนเพื่อการอธิบายพี่บอยสรุปอีกครั้งนะครับสุดท้ายเราแค่ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์เฉยๆทันพี่บอยไหมไม่รู้ว่ากี่วันก็สมมติเป็น x 1ถ้ามีมากกว่า1ตัวแปรก็เป็น x y z ไปลูก ทันไหมครับนี่สำหรับข้อแรกครับเป็นการเปิดตัวซีรีส์ Medical Aptitude นะครับ ก็คือความถนัดแพทย์พาร์ทเชาวน์ครับ ใครมีคำถามอะไรสแกน QR code มาถามพี่บอยก็ได้ หรือจะถามที่เพจคณิตพี่บอยทักมาใน inbox ก็ได้นะครับ ขอโฆษณาคั่นรายการตอนท้ายไว้นิดนึง ถ้าเกิดใครสนใจจะติวคอร์สคณิต Admission นะครับ เรียนได้ตลอดชีพก็ทัก inbox มาเลยตามนี้เลย กระซิบให้ด้วยว่ามีโปรโมชั่นพิเศษ แถมคอร์สความถนัดแพทย์พาร์ทเชาวน์ให้ฟรีด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันครับสำหรับข้อนี้ สวัสดีครับ ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เรียนรู้ด้วยความเข้าใจกับคณิตพี่บอยครับ สวัสดีครับ